เอ่อผมชื่อนิวัฒน์ มนัสปิยเลิศครับ เป็นศิลปินที่พำนักอยู่ที่กาญจนบุรี จะมีแสดงงานที่ VER Gallery นิทรรศการชื่อ Area เจ็ดสองหนึ่งสามสี่หก ครับ
ชื่อก้องครับ เป็นบาร์เทนเดอร์อยู่ร้านคูบาร์ครับอืมแล้วก็ บทบาทในนิทรรศการมา ช่วยดูแลในเรื่องของ การผลิตเหล้าครับที่ ที่ได้คุยกับศิลปิน คือเอาจริงๆไอเริ่มเริ่ม แม็กตัวศิลปินนะครับเป็นคนเป็นคน เอ่อติดต่อมาว่าว่าอยากจะทำเหล้าครับคือผมเป็นผมเป็นคนทำทำเหล้าอยู่แล้วที่ที่ทำงานเกี่ยวกับกับสปิริตอยู่แล้ว ก็เลยได้คุยกับแม็กว่าเออจะทำ ว่าตัวศิลปินเนี่ยอยากได้อยากได้เหล้า เพื่อที่ออกจะสื่อสารอะไรกับกับคนที่เข้ามาชมแค่นั้นผมเป็นคนที่เหมือนเป็น technician นะฮะ ที่จะทำให้ให้ไอเดีย เอ่อออกมาเป็นเป็นรูปธรรมได้ยังไงแค่นั้นเองครับ
นิทรรศการนี้ จะพูดถึงเรื่องระบบของอุตสาหกรรมน้ำตาลที่ผมใช้ระยะเวลา ประมาณ สองถึงสาม ปีเพื่อรีเสิร์ชนิทรรศการนี้ก็จะมีทั้ง painting sculpture วิดีโอ ฟิล์ม จริงๆเป็นภาพสะท้อนของสิ่งที่ผมลงไปรีเสิร์ชเกี่ยวกับระบบอุตสาหกรรมน้ำตาล ซึ่งจะมีทั้ง เรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่อง แรงงาน ระบบอุตสาหกรรม ครับ เอ่อ จริงๆลำคือหนึ่งในไอเดียที่ ผมเนี่ยอยาก จะสื่อสาร ให้กับ ผู้ชมเนี่ยที่เข้ามาเนี่ย ได้สัมผัสประสบการณ์ ในรูปแบบใหม่ผ่านลิ้นและรสชาติ เพื่อจะได้เข้าถึงตัวไอเดียของผลงานครับ รสชาติที่เรา ครั้งแรกที่เราไปคุยกับพี่ก้องเนี่ยรสชาติ แรกที่เราอยากจะให้ผู้ชมได้สัมผัสเนี่ยคือรสชาติเค็ม แล้วก็รสชาติที่สองเนี่ยคือรสชาติหวานที่มาจากอ้อย รสชาติที่สามเนี่ยเราอยากได้กลิ่นควัน ที่มันเข้ามาเนี่ยสามรสชาติเนี้ยมันจะบอกสถานการณ์บางอย่างของระบบอุตสาหกรรมน้ำตาลเนี่ยครับ
ก็คือตัวศิลปินเนาะต้องการที่จะต้องการที่จะทำทำเหล้า โดยมีตัวตัวมลภาวะหรือตัวควัน ผมก็เลยเอามา ตีความว่ามันจะมีเหล้าชนิดไหนที่ทำออกมาแล้ว แล้วแมทช์กับตัวไอเดียตัวนี้มันจะมีเหล้าตัวหนึ่งของเม็กซิโกอะฮะที่แบบว่า พอดื่มเข้าไปแล้วจะได้ได้กลิ่นของของควันแต่ยังไม่เคยมีใครเอามาทำในรูปแบบของรัม ผมก็เลยรู้สึกว่าโปรเจกต์นี้อยากจะทดลอง เราเลือกวิธีที่จะทำจากน้ำอ้อยสดเนาะเพราะเราทำงานเกี่ยวกับ ไร่อ้อยอะไรประมาณนี้แล้วก็มันก็เลยเขาเรียกว่า agricole rum พอเวลารัมชนิดนี้เวลากินเนี่ย คุณจะได้กลิ่นเขาเรียกว่าเหมือนกลิ่นกลิ่นหญ้าเขาเรียก grassy หรือกลิ่นเขียวๆประมาณนี้เพราะว่า ไอ้ต้น ต้นอ้อยมันก็คล้ายๆหญ้าเนาะเวลากินพอเรากัดออกมามันก็จะได้กลิ่นแบบ เขียวๆเราต้องการตัดทอน การปรุงแต่งให้ได้มากที่สุดแล้วก็นำเสนอ ผลลัพธ์ที่มันรู้สึกค่อนข้างบริสุทธิ์ ที่สุดก็ตั้งแต่คุยก่อนที่นิทรรศการนี้จะมาถึงก็น่าจะเป็นปีนะครับ แล้วก็ช่วงระหว่างที่ทำก็ ลองผิดลองถูกหลายครั้งอยู่ครับน่าจะ สี่ห้า ครั้งกว่าจะกว่าจะออกมาเป็นลำที่ที่อยู่ในนิทรรศการครับก็หวังว่าจะให้ ให้ได้ คือลำตัวนี้ที่ที่ลองทำกันก็คือมันเป็น เราไม่ได้ทำอย่างที่ ในตลาดอุตสาหกรรมมี นะครับผมเท่าที่ผมรู้นะเท่าที่ประสบการณ์ทำก็คือไม่ไม่เคยมีคนทำ แบบนี้นะฮะก็ หวังว่าจะให้ผลลัพธ์เนี่ยออกมาแล้วคนทานเนี่ยได้ได้รสชาติ ตามที่เราได้คุยกับศิลปินไว้ว่าเออมันได้กลิ่นกลิ่นควันไฟ นะครับมีความ เค็มนิดๆแล้วก็ หวังว่าจะให้เป็นรัมที่ดี
ทั้งสองคนเนี่ยทั้งพี่ก้องและอันเดรียสเนี่ยจริงๆผมถือว่าเขาเป็นศิลปิน การทำงานร่วมเขา collaborate ร่วมกับเขาเนี่ย ซึ่งสองคนนี้ ถือว่าเป็น มืออาชีพเนาะเราได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์และ ผมได้เรียนรู้ศาสตร์ใหม่ๆซึ่งผมอาจจะยังไม่เคยลองอะไรเงี้ยครับเป็นสิ่งที่ ที่น่าสนใจและท้าทายในตัวผม
แปลกใหม่มากครับไม่เคยไม่เคยไม่เคยทำอะไรที่ แบบ เข้าไปอยู่ในในงานศิลปะ ก็ก็เป็นแค่บาร์เทนเดอร์ครับจริงๆผมทำกับเพื่อนอีกคนนึง ด้วยนะครับชื่อแอนเดรียสทำด้วยกันสองคนครับ ครับก็ สนุกดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อชูเกียรติวงศ์สุวรรณครับ จริงๆก็ ที่มีบทบาทในงานนี้ก็คือมีงาน ถ่ายฟิล์ม สิบหก มิลลิเมตร แล้วก็มีงานข้างหลังครับ กับแม็ก
พี่แชมป์เนี่ยด้วยความที่เป็นคนกาญจนบุรีซึ่งเรารู้จักเขาผ่านรุ่นพี่อีกคนหนึ่งด้วยความบังเอิญที่เขาเป็นคนกาญจนบุรีนี่แหละ ด้วยความที่พี่แชมป์เนี่ยเป็นคนเมืองกาญแล้วก็เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับฟิล์มซึ่งค่อนข้างจะ special ด้วย ด้วยการที่เขาเนี่ย ทำงาน ภาพถ่ายหรือฟิล์มเนี่ยเราสนใจ ที่จะใช้ไอเดียเกี่ยวกับ moving image หรือฟิล์ม สิบหก มิลเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของผลงาน เราเลยชวนพี่แชมป์เข้ามาทำงาน
เออจริงๆไม่เคยรู้จักแม็กมาก่อนแล้วก็รู้จักแม็กมาช่วงก่อนโควิดที่ที่ใจเนี่ยครับที่จะเกิดเกิดเกิดโควิดขึ้นแล้วก็ พอดีช่วงนั้นแม็กกลับมาจากเยอรมันพอดีแล้วก็ อยู่ดีๆแม็กเหมือนอยากทำฟิล์มครับเพราะปกติเราเป็นคนรับล้างฟิล์ม Super Eight แล้วก็สิบหกมิลแม็กก็เลยสนใจที่จะทำฟิล์มแม็กก็เลยวิ่งเข้ามาหาเราเพราะเราเป็น คนเมืองกาญด้วยด้วยความที่เราเป็นคนเมืองกาญด้วยมั้งครับแม็กก็เลยเออ สนใจที่จะร่วมงานแล้วก็ พอเจอกัน แค่วันแรกแล้วหลังจากนั้นสองปี สองปีที่ที่แม็ก ทำไอ้เรื่องขบวนการน้ำตาลเนี่ยครับเราก็ แม็กก็มา research แถวบ้านเราแทบทุกวันแม็กก็เล่าถึงเรื่อง concept ของงานว่าเออมันมันเห็นปัญหาของเรื่องเขม่าวควันที่แบบ เออที่มันเยอะมากซึ่งเราอะเจอมาตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าเออมันมีเขม่าอ้อยลงมาเป็นหิมะ สีดำแล้วมันก็เออมัน มันเกี่ยวกับเรื่องอากาศหายใจของคนแถวนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยเออสนใจเราก็ เหมือนเออเต็มที่กับการ research ข้อมูลกับแม็กด้วยครับ
ตอนบีฟคือจริงๆเราเราเราไม่ได้มีภาพที่แบบตายตัวหรือไอเดียที่ตายตัวแต่เรามีไอเดียว่าเราอยากจะได้ ได้ภาพ moving image ที่ที่เป็นตัวโรงงานที่เป็นแบบนี้
เออเรื่อง concept อะส่วนใหญ่แม็กเหมือนแบบพยายามอยากจะแชร์กันแล้วก็ เหมือนพยายามอยากให้ เหมือนแม็กมันพยายามอยากเห็น เห็นจากทุกๆมุมหลายๆมุมเช่นจากมุมคนตัดอ้อยจากกลิ่นของโรงงานจริงๆว่าเออโรงงานมันปล่อยกลิ่นอะไรออกมาจริงๆแล้วมันมี เออมันมีบรรยากาศที่แบบเออมันไม่สามารถเก็บเอามาไว้ในตัวงานได้ซึ่งเช่นแบบโหเรื่องกลิ่นที่มันอบอวลไปด้วยกลิ่นอ้อยกลิ่น กากน้ำตาลหรือว่าอะไรเงี้ยครับที่คุยกันตลอดว่าเฮ้ยเราจะเอาไอ้พวกนั้นมาให้คนรู้สึกได้ยังไงเรื่อง อารมณ์ของหมอกควันที่มันแบบเออมันดำจนเป็น black snow
พี่แชมป์ก็จะเป็นคนแนะนำเทคนิคเราทั้งหมดว่าถ่ายตอนนี้ภาพควรจะไปอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็จะใส่ว่าเออควรจะใช้ฟิล์ม สิบหก มิล
จริงๆก่อนหน้านี้งานไอ้ตัวเนี้ยครับแม็กจะใช้ ฟิล์ม Super Eight เป็นเป็นแปดมิลซึ่งเป็นฟิล์มที่เล็กกว่าสิบหกมิลแต่ ด้วย character ของตัวฟิล์มแล้วอะจริงๆแล้ว มันเหมือนเราเอาถ้าเป็น Super Eight มันจะเหมือนเป็นพวก mini ดี วี เมื่อก่อน เป็นกล้องวิดีโอ Handycam ที่แบบถ่ายเก็บบรรยากาศกันเองง่ายๆในครอบครัวเราว่าเหมือนเนื้อหาที่บันทึกลงไปใน Super Eight อะไรเงี้ยครับมันก็จะดูเบากว่า สิบหก แต่ในไอ้พวกที่เมื่อก่อนจริงๆพวกฟิล์ม สิบหก อะไรเงี้ยครับเขาจะไปใช้ในภาพข่าวภาพสารคดี หรือว่าเป็นพวกหนังสั้นหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือ มันจะเป็นเรื่องเนื้อหาหรือน้ำหนักที่เราให้ลงไป ในฟิล์มอะครับว่ามันเป็นเนื้อหาอะไรมีเนื้อหาอะไรอยู่ด้วยมันเรียกว่าเป็นความหนักแน่นในการบันทึกภาพแล้วก็ความซีเรียส ของกล้องเวลาที่กล้องภาพขาวกล้อง สิบหก มิลก็จะใหญ่ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเวลาที่เราไป capture นู่นนี่อะไรเงี้ยเออมันก็จะได้สิ่งที่เป็นทางการ
ซึ่งเราเลือกใช้ฟิล์ม สิบหก มิลเนี่ย เอ่อเราคิดว่ามันคือ moving image หรือ documentary ซึ่งใกล้เคียงกับสิ่งที่ ที่ไอเดีย หรือที่พี่แชมป์แนะนำครับ
คือจริงๆปฏิเสธไม่ได้ว่า ไอ้โรงงานพวกนี้มันหล่อเลี้ยงผู้คน มันเป็นเรื่องของคนที่มีงานทำมีอะไรอย่างเงี้ย แต่ ผลกระทบอย่างเงี้ยครับที่มันออกมามันกลายเป็นอากาศที่คนหายใจหายใจร่วมกันมันกลายเป็น มลพิษทางแม่น้ำที่คนเอามาใช้ร่วมกันแล้วก็ มันก็ทำให้เกิดโรค โรคทางเดินหายใจโรงพยาบาลคนเต็มนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย คือเราว่าเออเราเห็นผลกระทบพวกนี้ที่มัน กระทบเราอยู่ตลอดเวลาในช่วงฤดูกาลนะครับหมายถึงว่า อ้อยเขาก็จะเริ่มตัดกันตั้งแต่ ช่วงหนาวหนาวเดือนตั้งแต่เดือนธันวามกราแล้วก็ไปปิดหีบช่วงเมษา สี่เดือนเนี้ยเราก็จะ ลุ้นอากาศกันอยู่ตลอดเวลาว่าแบบเออแม่งเขม่าอ้อยใครจะแอบเผาไร่อ้อยวันนี้คือ คือมานี่แบบเออมันก็ดำทั้งบ้านแบบตากผ้าขาวเราก็จะรู้เลยว่าเออ เออว่ามันเป็นยังไงเราหายใจอะไรเอาอะไรเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเราช่วงนั้น คือเวลาขี่มอเตอร์ไซค์ก็คนก็จะแสบตาเด็กเล็กๆลูกเราอะไรอย่างเงี้ยครับคือเมื่อก่อน เมื่อก่อนตอนที่เราวัยรุ่นเราก็ อ่ะยังใช้ชีวิตนู่นนี่ได้แต่พอตอนนี้เรามีลูก เออหมายถึงว่าคนรุ่นเรามีลูกแล้วเราเห็นเด็กๆที่ ที่เขาไม่สามารถจะเรียกร้อง อะไรได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ใน ด้วยคนในพื้นที่เองหรือว่าผู้ใหญ่เองที่มีหน้าที่อ่ะ มันไม่เกิดการปฏิบัติงานในการควบคุมมลพิษเอ่ย ไอการนู่นนี่อ่ะคือมันมีกลไกที่แบบคอยควบคุมไอโรงงานพวกนี้อยู่แล้วแหละแต่ เออถ้ากลไกมันไม่ทำงานพวกนี้มันจะสร้างความเดือดร้อน
เราคิดว่า landscape ที่เราเห็นเนี่ยมันดูเหมือนจะเป็น landscape เดียวกันทั้งหมดหมายถึงว่าในการมุมมอง ก็คือเห็นท้องฟ้ากับกับกับ พื้นดินเนาะแต่เรารู้สึกว่าทุกทุกมุมหรือทุกที่ที่เราเข้าไปสำรวจเนี่ยมันมีบางอย่างที่น่าสนใจ และบางอย่างที่ มีปัญหาอยู่ในพื้นที่พื้นที่นั้นอืมซึ่งเรา อาจจะไม่ได้โฟกัสมันลงไปเต็มที่แต่เรารู้สึกว่าการถอยหลังออกมาดูให้เห็น landscape ทั้งหมดเนี่ย มันจะเห็นภาพกว้างทั้งหมดซึ่งเราสนใจ อุตสาหกรรมน้ำตาลทั้งหมด หมายถึงว่ามันอาจจะไม่ได้ เจาะลงไปในมุมใดมุมหนึ่งอะไรเงี้ย landscape ในมุมมองของเราคือการถอยออกมาดูภาพกว้างทั้งหมด
ภาพ landscape มันน่าจะไปอ้างอิงกับไอตัวชื่องาน แต่ที่ที่พูดถึงเรื่องพื้นที่ที่เราปลูกอ้อย ในในจังหวัดกาญอะไรเงี้ยครับภาพส่วนใหญ่ก็เลยจะเป็น landscape ที่ให้เห็น landscape กว้างๆว่าเออ ไอ area พวกนี้มันอยู่ที่ไหนเป็น part ตรงไหนบ้างอะไรของของจังหวัดกาญ
Bitter Sweet เนี่ยเราอยากจะทำวิดีโอ วี เอช เอส ซึ่ง เป็นหนังม้วนเก่าที่เราเลือกใช้ซึ่งเราเจอมาหมายถึงเป็น Found Object เนี่ยเราอยากจะใช้หนังเรื่องไททานิก เข้ามา เป็นส่วนหนึ่งของงานเพราะว่าเราว่า หนังเนี่ยมันมีมันเป็นที่ popular ของคนในซึ่งทุกทุกคนรู้จักมันเป็นหนังความรักแล้วก็เป็นความรักระหว่างชนชั้น อ้อย ที่เขาตัดเนี่ยมันคือความหวาน ซึ่งจริงๆเราก็พยายามเล่นไปกับ ความหวานที่มันเป็นแบบ อุปมาอุปไมยเนาะ ความหวานที่แบบ หวานเจี๊ยบเวลาความรักที่มันหวานจนแบบ แบบ หวานหยดเยิ้มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในเชิงเทคนิคเราว่ามันเป็น material ที่ ที่เอามาใช้มากกว่าหมายถึงว่าในเชิงเทคนิคก็จริงๆมันเป็นเรื่องการบันทึกภาพแค่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ศิลปินพยายามจะ capture ไอ้สิ่งเหล่านั้นนะมาให้คนดูว่าเออโรงงานแม่งมัน ปล่อยควันยังไงนู่นนี่อะไรแต่ส่วน ไอ้ตัวไททานิกนี้น่าจะเป็นการจิกกัดของศิลปินด้วยที่แบบมึงหวานกันซะเหลือเกินแบบ มันอยู่ในแวดวงแบบ เออชนชั้นสูงแม็กแม็กพยายามจะ เล่าถึงเรื่องประวัติของน้ำตาลว่าเออน้ำตาลเมื่อก่อนใช้อยู่กับพวกในวงชั้นสูงอะไรเงี้ยครับแต่มันก็เหมือนตีไททานิกอ่ะแบบอ่ะเป็นพวกเนี้ยเออชนชั้นสูงที่แบบโหหวานกันซะเหลือเกินนู่นนี่แต่แบบเรามันตัดสลับมากับภาพคนทำงานในพื้นที่แบบ โคตรใหญ่อะเราเห็นคนตัดอ้อยอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออมัน มันตีความถึงบริบทของ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ บนไร่อ้อยกับ สิ่งที่น้ำตาลมันเอามาเสิร์ฟว่าเออน้ำตาลมันทำงานอะไรอยู่แล้วก็ คนที่ทำงานเพื่อน้ำตาลเขาทำ อะไรอยู่ อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง โหมันแตกต่างกันมากเลยบรรยากาศบนไททานิกกับ ไอเนี้ยครับคนน่าพวกศิลปินศิลปินเขาก็เลยอยากให้เอาเหมือนภาพ คอนทราสต์พวกเนี้ยเออมันเข้ามาใช้ในตัวงานนะครับ
Sweetness and Power เนี่ยเป็น moving image อีกชิ้นหนึ่งถ่ายโดย ฟิล์ม สิบหก มิล ถ่าย ตรงข้ามกับโรงงานน้ำตาล เล่นโดย เครื่องเล่น สิบหก มิล โดยในห้องนี้จะมี เครื่องปั่นไฟที่มี น้ำมัน ผสมเอทานอล ซึ่ง จะเป็นพลังงาน เอทานอลเนี่ยมาจากอ้อยใบอ้อยหรือกากอ้อยพวกนี้ครับ ก็คือจะใช้พลังงานจากเครื่องปั่นไฟเนี่ย run โปรเจคเตอร์ก็คือ run เครื่องเล่น โปรเจคเตอร์ สิบหก มิล เอ่อ Bitter Sweet เนี่ย เป็นการติดตาม พี่ๆเกษตรกรลงไป ส่วน Sweetness and Power เนี่ยเป็นการลงไป เฝ้ามองดูโรงงานน้ำตาล การทำงานร่วมกันใช่ไหม เอ่อ หลายๆอย่างเนี่ยเราไม่เคยรู้มาก่อนเรื่องเทคนิคของการมองหรือมุมมอง แม้แต่การถ่ายภาพของเวลา ซึ่งมันซีเรียสกับการ การที่ ที่ตัวเราไม่รู้ทางด้านเทคนิคเนี้ย เราไม่มีความรู้เฉพาะทางทางด้านฟิล์มหรือพวกเนี้ยครับ อืม ซึ่งมันเป็น ความรู้ใหม่ เราได้เห็นมุมมองใหม่ๆ และได้ประสบการณ์ใหม่ๆ จากการทำงานร่วมกับพี่แชมป์นี่แหละครับ เราเห็นวิธีการมองของเขา ซึ่ง เราไม่เคยเห็นว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับ ภาพหรือคนที่สนใจภาพถ่ายจริงๆเนี่ย เขามองมันยังไง
มีความหมายยังไง จริงๆดีมากเลยเรารอคอยไอ้โปรเจกต์พวกเนี้ยที่จะมาเล่น ทั้งเรื่องการหยุดเผาเอ่ยอะไรเอ่ยที่จะหา คือเราก็ไม่ใช่ศิลปินที่จะ มีพลังที่จะสื่อสารอะไรออกไปอะไรเงี้ยครับแต่พอมี มีงานตัวเนี้ยเข้ามาเออมันทำให้เราได้ไป research ได้เราไป ได้ไปเห็น โรงงานในมุมต่างๆที่แบบเออเราค้นหาแล้วก็ได้ไปเจอไอ้สิ่งที่ เราก็ไม่เคยเห็นด้วยอะไรด้วยแล้วก็ เราได้ออกไปจาก area ที่เราเคยอยู่แล้วก็มองอ้อยในมุมที่มันกว้างขึ้น เมื่อก่อนเราจะดูแค่อ้อยในจังหวัดในอำเภอธรรมกาอะไรเงี้ยแต่พอทำงานอันเนี้ยเรา ได้ไปเห็นไร่อ้อยในจังหวัดกาญแบบเออเกือบหลายๆที่ที่เราไม่เคยไปอะไรเงี้ยครับมันเออมันทำให้เรา เราเห็นภาพที่มันชัดเจนขึ้นว่าเออ มันเกิดอะไรขึ้นกับจังหวัดเราแล้วเราแบบ โห มันขนาดนี้เลยนะมันแบบ เออเราแบบมันทำให้เราเห็นภาพว่า ถ้าเราจะแก้ปัญหาหรือว่าจะทำอะไรขึ้นมาจริงๆอ่ะเรา เออเราต้องใช้ เราต้องใช้อะไรอ่ะหมายถึงว่าเราต้องใช้ พลังงานแค่ไหนในการที่จะสื่อสารหรือว่า จะเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ซึ่งจริงๆแล้วแบบ พูดจริงว่าแทบไม่มี แทบไม่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้เลยนอกจาก ความจริงใจจากราชการ หมายถึงว่าเราเราเราให้ความหวังกับกับราชการจริงๆเพราะหนึ่งเขามีเขามีกำลังเขามีกฎหมายที่จะคอยควบคุมนู่นนี่ทุกอย่างอะไรเงี้ยสุดท้ายมันก็ต้องไปเข้าสู่การเมืองอยู่ดีอะแต่แค่ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่แบบ เออทำให้คนไปเห็นอีกมุมหนึ่งว่าเออให้ตามต่อได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพื้นที่ตรงนี้ด้วยอะไรด้วยตรงเนี้ยแค่นี้เราก็ เออรู้สึกว่าเอองานมันก็โอเคแล้วอะเพราะมันไม่ค่อยมีคนเอาไอแอเรียพื้นที่ตรงนี้มามาบอกเล่าให้คนทั่วไปได้ ได้ดูเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
นิทรรศการ Area เจ็ดสองหนึ่งสามสี่หก เนี่ยเปิดให้ชมถึงวันที่ สิบแปด มิถุนา มาดูผลงานจริงที่แกลเลอรี่เวอร์ได้ครับ ขอบคุณครับ